ตบให้มือแตก ก็ไม่มีใครช่วยหรอก
ในยามนี้
ตบยังไง
เกล้ากระหม่อมมีเหตุจำเป็น
มึงเดินไปอย่างนั้นน่ะ
ท่านฟังเราให้ดี ท่านนั้นเปรียบเสมือนเสือ ที่สิ้นด้วยเขี้ยวเล็บ เพราะฉะนั้นคำเมงตยะ จะเป็นคนมอบเขี้ยวเล็บให้กับท่านเอง
ฝ่าบาท เอาเอาเอา พระองค์ไม่ทำงั้นน่ะ
เก่งก็สู้ไป
ระวังตัวพี่ค่ะ ไปไป
ขึ้นมา ขึ้นมาเลย
ไปเฮ้ย
อย่าเข้ามา
เฮ้ย
ถ้ามึงเข้ามา
เปิดเปิด
เชือดคอด้วย
พี่เองพี่เอง
มึงอย่าเข้ามา
อย่าเข้าไป
มึงจะเข้ามาทำไม
มึงอย่าเข้าไปเข้าไปต้องมาตายไอ้เหี้ย
ถ้าเข้ามา
ไอ้ก๊อฟ
เจ้านายต้องตายแน่
มึงจะมึงจะเข้ามาทำไม ออกไป
มึงอย่า อย่าเข้า มึงจะเข้า มึงเข้าต้องมาตาย
ไอ้เหี้ยนี่จะได้ตายสักที กูจะเข้า
มึงจะเข้าทำไม
จะได้ปลดหนี้ปลดสิน
ใคร มึงให้นพรัตน์ตัดจะหมดนี่เหรอ มึงลืมหรือเปล่า ว่าสบายเขาก็ถือบัญชีอยู่
อย่าเข้ามา
ถ้ามึงเข้ามา
อย่าเข้ามา
กูฆ่าเจ้านายมึงแน่
นรธา ค่อยคุยกัน
ปล่อยปล่อยเจ้าเถอะปล่อย
นี่นะหรือ
ระแวงอะไร
นี่นะหรือองค์กษัตริย์กนบดีที่ยิ่งใหญ่ กับคิดคดทุรยศ ผิดกฎอัยการศึก แล้วแบบนี้ ใจคนทั้งแผ่นดิน ยกมือไหว้ได้ยังไง
โอ้โห ไว้ชีวิตด้วยเถิด
นรบดี หากท่าน อย่าไปเรียกผู้ชาย
มึงจะเข้ามา
ฟังคำเอาไว้
เอาที่
วันรุ่งพรุ่งนี้
เชือดแม่งจะได้เลิก ยังกูอยาก
เราทั้งสองแผ่นดิน มารบกันใหม่ ใครแพ้ตาย ใครชนะอยู่ แล้วเจอกัน ที่สนามรบ
ไม่มีเลิกอีกแล้ว พอ
เมงติยะ ข้าทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเจ้า อาวุธในมือของเจ้า ข้าเป็นคนมอบให้กับเจ้า แต่เจ้ากลับมอบให้กับศัตรู เมื่อเห็นศัตรูดีกว่า ได้ เมื่อข้าต้องการให้เจ้าทำศึก เจ้ากลับไม่ทำ เพราะฉะนั้น เจ้าก็ไม่ต้องทำศึก ข้ามีอาชีพให้เจ้าทำใหม่เฮ้ยทหาร
เสด็จพี่ อย่า
ไปเอาเครื่องแบบมา
เสด็จพี่จะทำอะไร
กูเหนื่อยแล้ว
ให้เป็นนักรบดีๆเจ้ากลับไม่ชอบใช่ไหม เอาอาชีพใหม่ไป
อย่า อาชีพอะไรของเสด็จพี่
เดี๋ยวเจ้าก็รู้
เดี๋ยวแป๊บ
มึงอย่า
มึงจะไปช้าทำไม
มึงเป็นถึง
โอ้โห
ไป
หัวเหมือนลูกบัวเพิ่งคลอดไอ้สัตว์
แล้วมึงฉีดสเปรย์เยอะด้วย
ให้เป็นนักรบกลับไม่ชอบ แล้วมึงต้องแต่งตัวแบบนี้
ใส่เออ
ฟัง
มันงงใส่ถูกได้
เฮ้ย มึงทำอะไรกู
โผล่ไปข้างหลัง ให้เป็นนักรบดีๆไม่เป็น
ทำไม
เฮ้ย กูเป็นอนุชาแล้วเว้ย
ไป
กู
ต่อไปนี้ไม่ต้องทำศึก มือของเจ้าทั้งสอง ไม่ต้องจับดาบจับทวน
แล้วมึงต้องจับอย่างอื่น
กูจะมอบอาวุธใหม่ให้กับมึง เอาไป
ไปไปอยู่กับป้าสมจิตไป
ไม่ต้องทำศึก
เสด็จพี่
ทำก๋วยเตี๋ยวไป
เสด็จพี่
เล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไป
เสด็จพี่ สมยศก็บอกอย่างนี้ได้ยังไง ดูสิ ช่วยมาสิบครั้งไม่ช่วยช้าง ต้องไปอยู่กองเสบียงแบบนี้ได้ ถ้าหากว่าครั้งหน้าเข้ามาโจรซ้ำเมื่อไหร่ หน้าข้าก็จะไม่มอง